Og veldig rørt da, så det den medaljen, det betydde litt for han.
Absolutt. Han har jo det, altså når du skøyteløper i Norge, så reiser du veldig mye, og han har vel kanskje ikke hatt så veldig lyst til å reise det siste halve året når han har fått ei, ei datter. Så, men nå om noen uker så er det off-season, så da kan han begynne å skifte bleier.
Men det betyr at man går ut fra et mesterskap, et O L nok en gang da, i likhet med for fire år siden, og nå inn i et V M på hjemmebane eh, i
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องชีในนอร์เวย์ชีนอร์เวย์วันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์สบายๆนะคะ วันนี้ที่นอร์เวย์นะคะหิมะตกด้วยนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะ เก็บภาพบรรยากาศหิมะตกมาฝากเพื่อนๆท้ายคลิปนะคะก็วันนี้นะคะก็จะมี นะคะเรื่องมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะคะก็เป็นเรื่องของเราเองนี่แหละนะคะก็ เอ่อประสบการณ์นะคะในการใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะก็มันจะต้องมีเรื่องที่แบบ ท้อแท้บ้างนะคะแต่ว่าคลิปนี้นะคะเราไม่ใช่จะทำให้ทุกคนรู้สึกแบบ ไม่ดีตามเรานะคะเวลาที่ย้ายมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะแค่ เราอยากจะถ่ายทอดประสบการณ์เรื่องราวของเรานะคะว่า เมื่อเราย้ายประเทศใหม่นะคะมาใช้ชีวิตที่ ต่างประเทศนะเราท้อแท้เรื่องอะไรบ้างนะคะอยากให้เพื่อนๆ มีภูมิคุ้มกันเท่านั้นเองนะคะก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะว่า การใช้ชีวิตที่ต่างประเทศของเรานะคะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบท้อแท้มากๆนะคะไปติดตามกันเลยค่ะ ก็การที่เรามาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะแน่นอนค่ะทุกอย่างนะคะต้องเริ่มจากศูนย์และทุกอย่างใหม่ หมดนะคะสำหรับ หลายๆคนและก็สำหรับตัวเราและแน่นอน การใช้ชีวิตที่ต่างประเทศแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะคะจากประเทศไทยแน่นอนนะคะทั้งเรื่องภาษานะคะอย่างที่ประเทศนอร์เวย์นะคะก็ใช้ภาษานอร์สนะคะไม่ใช่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ เรื่องอากาศนะคะเอ่อประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศแถบสแกนดิเนเวียนะคะก็อากาศหนาวนะคะเกือบทั้งปีนะคะมีฤดูร้อนแค่สองเดือนซึ่งฤดูร้อนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแดดทุกวันนะคะก็มีลมมีฝนบ้างนะคะ ซึ่งที่นอร์เวย์มีสี่ฤดูนะคะแต่กลายเป็นว่าหนาวเกือบทั้งปีนะคะ นอกจากเรื่องนอกจากเรื่องอากาศแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ แตกต่างจากบ้านเรานะคะ ผู้คนนะคะ ผู้คนก็คือที่นี่การใช้ชีวิตเขาก็ต่างคนต่างอยู่นะคะ ไม่ได้สนใจกัน ไม่ได้ ทักทายเห็นหน้ากันก็ไม่ได้ยิ้มหรือทักทายอะไรก็มีบางคนเท่านั้นนะคะ เราก็ต้องดูเราก็ต้องแบบเขาเขาเรียกเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามเนาะคือเราต้องสังเกตเขาด้วยเออถ้าเขาดูแบบเหมือนจะ เอ่อมีความเป็นมิตรนะคะ ยิ้มให้เราก็ยิ้มตอบนะคะ วัฒนธรรมแล้วก็เรื่องอาหารนะคะ แน่นอนนะคะที่นี่ เอ่อไม่มีอาหารตามสั่ง ไม่มีตลาดโต้รุ่ง ไม่มีอาหารปากซอยนะคะ เหมือนที่ประเทศไทยนะคะ ที่เราสามารถเอ่อ ออกไปซื้อหน้าปากซอย <laughs> นะคะ ก็เรื่องอาหารนะคะ แล้วก็ เรื่องเรื่องการคมนาคมนะคะ ที่นี่ก็ไม่ได้มีวินพี่วินนะคะ <laughs> หรือว่าตุ๊กตุ๊กบริการนะคะ ที่เราอยากจะไปไหนใกล้ๆ แล้วแบบเออโทรเรียกพี่วินนะคะ โทรเรียกพี่ตุ๊กตุ๊กมาเนาะคือที่นี่ ก็ส่วนมากก็ทุกทุกบ้านก็จะมีรถส่วนตัวนะคะ แล้วก็ใช้บริการ รถสาธารณะนะคะ แต่อย่างที่บอกคือที่ต่างประเทศรถสาธารณะก็จะวิ่งเป็นเวลานะคะ ยิ่งถ้าอยู่นอกเมืองเหมือนเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็ สามสิบ นาทีต่อคัน หรือถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เงี้ยก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ การใช้ชีวิต ที่ต่างประเทศเหมือนที่เราบอกมาอุปสรรคนะคะ พวกนี้มันทำให้เรา เกิดความท้อแท้นะคะ แต่ที่กล่าวมาทั้งหมดน่ะ เรา เราไม่ได้ท้อแท้ทุกเรื่องนะคะ มันจะมีเรื่อง เรื่องเดียวเท่านั้นนะคะทุกคน ก็คือเรื่องอาหาร อาหารคืออะไร คือ การ ทำอาหารนะคะ ให้ตัวเองกินนะคะ อย่างที่บอกคือคนที่ย้ายมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะ ต้องทำอาหารกินเอง เพราะว่า มันไม่มีอาหารที่เรา ต้องการอย่างพวกอาหารไทย ถ้าเป็นที่ร้านอาหารเขาก็จะขายพวกเบสิกทั่วไป แกงเขียวหวาน แกงแดง ผัดไทย เอ่อ ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อะไรอีกล่ะ ที่ที่เหล่านี้ที่แบบเออต้มยำอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งต้มข่าไก่อะไรเงี้ยที่มันเหมือนเบสิกอะที่แบบ คืออาหารพวกนี้ เราไม่ต้องกินในเราไม่ต้องกินเราก็อยู่ได้ แต่ที่เราพูดถึงก็คืออาหารที่เราอยากจะกินแบบอาหารแซ่บๆนะคะ อาหารแบบ เขาเรียกอะไรคะ อาหารบ้านๆเราอ่ะ อาหารอีสานอะไรเงี้ย ซึ่งเขาไม่ได้ทำขายอ่ะทุกคนแล้ว แล้วคนที่อยู่ที่นี่น่ะ คือเขาก็ทำกินเอง อันนี้คือเขาทำอาหารเป็นไงทุกคนแล้วที่นี่ เรื่องที่ท้อแท้อย่างที่บอกสำหรับเราคือเรื่องการทำอาหาร เพราะว่าเราทำอาหารไม่เป็น เอ้า ถ้าทำอาหารไม่เป็นก็ต้องทำสิ ถูกไหม ใช่ อันนี้มันก็ถูกแต่ การที่เราทำอาหารไม่เป็นและเราไม่ได้ชอบทำด้วยทุกคน ซึ่งบางคนอ่ะเขาทำอาหารเป็นอยู่แล้วนะคะ ที่ไทยแต่แค่เขาไม่ได้ทำเพราะว่าที่ไทยคือเราสามารถซื้อได้ คือเขามีฝีมืออยู่แล้วใช่ไหมคะเขาย้ายมาเขาก็แค่เปลี่ยนตัวเอง คือเขาก็ต้องลงมือทำเอง อันนั้นคือเขาก็มีความสุข และเขาก็ทำอาหารอร่อยใช่ไหมคะ แต่สำหรับเราคือ ไม่ได้ชอบทำอาหาร ไม่ได้ทำอาหารไม่เป็นใช่ไหมคะ พอเราย้ายมาทุกคนมันเหมือน คือ คือเราต้องแบบ มันต้องทนอ่ะ คือเพื่อนๆเคยเป็นไหม เวลาเพื่อนๆไปกินอาหารที่ร้านอาหารใช่ไหมคะ ถ้าอาหารไม่อร่อยเพื่อนๆอยากไปทานอีกไหม เพื่อนๆก็จะไม่กลับไปอีกใช่ไหมคะ ก็เหมือนเราทุกคน <laughs> การที่เราทำอาหารให้ตัวเองกินแล้วมันไม่อร่อยเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากจะกินไหม เราก็ไม่อยากจะกินฝีมือตัวเองไง ทุกคนมันเป็นเรื่องที่ เหมือนจะดูเล็กๆนะเพื่อนๆ แต่มันเป็นเรื่องใหญ่นะ มันทำให้เรารู้สึกแบบ เออไม่รู้จะกินอะไรในแต่ละวันอะทุกคนคือ ถามว่าที่ร้านเออเอเชียร้านขายของไทยอะเขาก็มี เอ่อผักมี ของไทยที่ขายนั่นแหละ แต่ด้วยความที่เราทำอาหารไม่เป็น คือเราไม่รู้อ่ะทุกคนว่าเราจะทำเมนูอะไรให้ตัวเองกิน คือ เวลาบางทีนะเพื่อนๆเราไปซื้อของที่ร้านไทย บางทีเราก็ซื้อซื้อมา ซื้อมาแล้วเราไม่รู้จะทำอะไรของมันก็เสียนะทุกคนคือเราไม่รู้จะจะทำอะไรอ่ะ คือถามว่าโอเคเราอาจจะเข้าไปดูใน YouTube นะเพื่อนๆ แต่ YouTube มันก็เหมือนเป็นแค่แนะนำว่าเราเออเราก็ทำตามนะทุกคนแต่ว่า มันมันไม่ตรงปกอะทั้งรสชาติแล้วก็หน้าตานะคะ คือไม่ตรงปกเลยคือทุกคนต้องเข้าใจว่าคนที่ เอ่อทำอาหารไม่เป็นไม่มีฝีมือต่อให้เครื่องครบยังไงอะทุกคนมันมันไม่ได้จริงๆนะ มัน สามปีกว่าที่เราต้องทำอาหารให้ตัวเองกินอ่ะทุกคนคือยังเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำบ่อยมาก เราเราจะทำเมื่อเราอยากอยากกินจริงๆนะ อย่างพวกแกงเห็ดอะไรเงี้ย คือถ้าเราอยากกินเราก็ไปซื้อของมาแล้วเราก็ดูตาม YouTube เนาะว่าก็ทำยังไงอะไรแล้วก็ใส่ แต่คือมันก็พอกินได้อะทุกคน แต่มันก็ไม่ได้แบบว้าวอะ <laughs> ว้าวเหมือนที่เราแบบเออกินตามตลาดที่ไทยที่แม่ค้าเขาขายเนาะ คือมันอร่อยจังเลย หรือไม่ก็แบบ เพื่อนๆสมัยเรียนที่ที่เราไปโรงเรียนนะคะ คือตอนนั้น ไปโรงเรียนนะคะ เลิกเรียนอะไรก็ไป เพื่อนๆคนไทยเขาก็แบบทำเนาะ คือเขาก็เขาเออทำไมเขาทำอร่อยจัง เราดูเขาทำมันก็เหมือนเราอะเราใส่เราก็มีของครบเหมือนเขาแต่รสชาติมันไม่เหมือนกันเลยเพื่อนๆ คือจะบอกว่าถึงเราจะเป็นลูกชาวไร่ชาวนานะทุกคน แต่เราไม่เคยทำอาหารนะ ตอนเราเด็กๆนะคือ เราแค่หุงข้าวนะคะกับล้างจานรอรอแม่นะคะซึ่งพ่อแม่ไปไร่ไปนากว่าจะกลับมาก็ค่ำใช่ไหมคะคือเราก็แค่หุงข้าวล้างจานรอหรือถ้าเราหิวถ้าเขากลับมาค่ำเราก็แค่คือเมนูง่ายๆเพื่อนๆสมัยตอนเด็กก็คือทอดปลาทูเนาะแล้วก็ทอดไข่นะคะหรือไม่เมื่อก่อนอะ ถ้าบ้านนอกอะเขาจะมีเอ่อถ้าเป็นร้านขายของชำเขาจะมีกับข้าวถุงด้วยนะคะถุงสิบบาทอะไรเงี้ยคือเราก็ซื้อมาแบบ กินอ่ะทุกคนคือเราเราไม่เคยช่วยแม่ทำอาหารเลยนะคะเพราะว่าคือถึงเข้าไปช่วยเขาบอกให้ตำพริกนะทุกคนเราก็ตำเหมือนกับว่ากลัวกลัวพริกมันจะแตก <laughs> นะคะกลัวพริกมันจะแหลกกลัวครกมันจะแตกนะคะเขาก็ไม่ให้ทำพอเขาให้ช่วยหั่นผัก แบบเครื่องเคียงเล็กน้อยเราก็หั่นกลัวมันจะเจ็บนะทุกคนทีนี้แม่เห็นเขาก็แบบดูแล้วแบบเราเหมือนไม่คล่องอ่ะทุกคนเขาก็แบบไม่ให้เราทำเลยกลายเป็นว่าเพื่อนๆเชื่อไหมคือทำเนื้อทำปลาหรือหั่นผักหรืออะไรก็ตามแต่คือเราไม่คล่องเลยอ่ะทุกคนมันเลยทำให้เรารู้สึกไม่ชอบเข้าครัวนะคะไม่ชอบทำอาหารใดๆทั้งสิ้นไม่ชอบล้างหม้อไหกระทะนะคะคือไม่ชอบเลย คือแบบ นี่แหละค่ะคือความท้อแท้ของเราคือในเรื่องทำอาหารจริงๆมันเป็นอะไรที่เราแบบ เหนื่อยมากคือทุกวันนี้คือคุณสามีทำอาหารทำอาหารนอสหรืออะไรก็แบบพวกเขาเรียกอะไร pork chop หรือพวกสเต็กปลาแซลมอนหรืออะไรอ่ะคือเราเราก็ต้องกินอ่ะคือเราก็กินได้นะพวกนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้กินก็ไม่ใช่ว่าจะกินได้ทุกวันเนาะเราก็อยากจะกินอาหาร ไทยๆของเราบ้างทุกคนเชื่อไหมคุณสามีทำอาหารให้อะไรให้เราเราก็กินหมดทุกคนเพราะว่าคือ มันไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะคะแต่ถ้าเราอยากมากๆเนี้ยเราก็แบบอาจจะผัดกะเพราง่ายๆค่ะก็ผัดผัดกะเพราหมูกะเพราไก่อะไรเงี้ยคือมันก็พอกินได้นะทุกคนซึ่งนี่แหละค่ะคือความท้อแท้ของเรานะคะสำหรับคนที่ทำอาหารไม่เป็นเหมือนเราแล้วต้องมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะคือคลิปนี้เราก็เหมือนมาบอก คือ ประสบการณ์ของเราอะค่ะคือเหมือนกับว่าอยากให้คนที่กำลังจะเอ่อย้ายประเทศแล้วทำอาหารไม่เป็นเหมือนเรานะส่วนคนที่ทำอาหารเป็นแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้นะคะคือหัดทำอาหารนะคะที่ไทยว่าที่ไทยคือมีเครื่องปรุงหรือเครื่องเครื่องเขาเรียกอะไรอะอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ที่มันมันมันหาได้เราก็สามารถแบบ ฝึกทำได้เลยนะอาจจะคืออาจจะทำให้เราแบบชอบทำอาหารมาจากที่ประเทศไทยเนาะพอมาอยู่ที่นี่ก็จะได้แบบ มีความสุขไม่ลำบากนะคะจะได้แบบเออมาก็แบบเออทำอาหารเป็นเลยเลยนะคะก็ไม่ได้ที่จะทำคือคลิปนี้ก็ไม่ได้ที่จะทำให้แบบเออใครที่เข้ามาชมแล้วรู้สึกท้อแท้แล้วแบบอุ้ยถ้าฉันมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศฉันต้องเจออุปสรรคอะไรบ้างอย่างที่บอกเรื่องภาษาอากาศวัฒนธรรมผู้คนการสัญจรแม้แต่เรื่องอาหารอะไรเงี้ยคือแค่อยากให้ นะคะเอ่อ เป็น เป็นประสบการณ์นะคะมาถ่ายทอดนะคะจะได้มีภูมิคุ้มกันแล้วก็เตรียมตัวก่อนนะคะที่จะย้ายประเทศนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็มีเรื่อง <laughs> มาฝากนะคะแค่นี้ก็เดี๋ยวถ้ามีนะคะเรื่องราวอะไรก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ